สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการคัมภีร์พระใหม่กับผมอนุชาทรงศิรินะครับทางเพจหนังสือพิมพ์ Kampeenews แล้วก็ทาง YouTube Kampeenews เรามีทั้งหมด2ช่องทางที่ทำให้ท่านสามารถจะติดตามรายการนี้ได้นะครับรายการนี้มีตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับบางครั้งก็มีเสาร์อาทิตย์ด้วยท่านก็สามารถจะติดตามได้แล้วก็มีเรื่องราวในเรื่องพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง ทั้งเก่าและใหม่ ส่วนใหญ่เนี่ยระยะนี้จะเป็นวัตถุมงคลสร้างใหม่ซะเยอะแต่เราก็ไม่ทิ้งวัตถุมงคลที่ เก่าแต่อาจจะไม่เก่ามากนะครับนะถ้าเก่ามากเนี่ยเรามีคอลัมน์อีกคอลัมน์หนึ่งซึ่งเราก็บรรจุไว้ในเพจหนังสือพิมพ์ Kampeenews ด้วยแล้วก็ใน YouTube ด้วยก็เป็นพระดีเกจิดังนะครับนะส่วนรายการนี้ชื่อว่าคัมภีร์พระใหม่ คัมภีร์พระใหม่เนี่ยเราจะจับกระแสความเคลื่อนไหวของวัตถุมงคลสร้างใหม่ นะครับ ทุกรุ่นที่มีความเคลื่อนไหวอยู่ในนะครับปัจจุบันนี้นะครับนะเราก็จะจับ นะชีพจรพระใหม่ตอนนี้มีหลายรุ่นนะครับที่ นะมีการจัดสร้างนะครับมีการจัดสร้างแล้วก็มีกระแสอยู่ในขณะนี้นะครับนะอย่าง ที่เรา กำลังติดตามอยู่นะครับมีการสั่งจองอยู่ในขณะนี้ก็คือรุ่นนี้นะครับนะรุ่นนี้มีการสั่งจองอยู่นะครับเมื่อวันก่อน พระอาจารย์มหาต่อ ธรรมรังสีคณะ6วัดพระนารายณ์มหาราชจังหวัดนครราชสีมา นะท่านได้เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสก หินเขี้ยวหนุมาน นะเขาบอกว่าหินเนี่ยเป็นพลังธรรมชาติสู่ พระขุนแผน หลวงพระอาจารย์มหาต่อได้อธิบายความของหินเขี้ยวหนุมานไว้นะครับนะหินเขี้ยวหนุมานเนี่ยเป็นพลังธรรมชาติที่บรรจุในพระขุนแผนผงกระดูกผีหลวงพ่อพุธวัดโคกสวาย อธิษฐานจิตหินเขี้ยวหนุมานแล้วก็มีการสวดมนต์เสริมบารมีเสกตะกรุดฝังด้านหลังพระขุนแผนผงกระดูกผีเพื่อเป็นมวลสารบรรจุด้านหลังพระขุนแผนรุ่นแรกของหลวงพ่อพุธนะครับ พระอาจารย์มหาต่อธรรมรังสีท่านได้อธิบายความไว้ นะครับว่า ตามความเชื่อของคนโบราณเนี่ยหินเขี้ยวหนุมานเป็นรัตนชาติที่มีพลังอานุภาพแห่งความศักดิ์สิทธิ์และอิทธิฤทธิ์อยู่ในตัวเองเป็นพลังที่สั่งสมมาเป็นเวลาช้านานและเป็นพลังที่ดีมีพุทธคุณในตัวเองทั้งที่ยังไม่ได้ปลุกเสกเป็นหินแห่งโชคลาภเมตตามหานิยมและช่วยคุ้มครองป้องกันพยานอันตรายต่างๆทำให้เกิดความแคล้วคลาดปลอดภัยมหาอุดป้องกันคุณไสยคุณผีคุณคนป้องกันพยานอันตรายป้องกันสิ่งชั่วร้ายอัปมงคลช่วยเสริมส่งวาสนาบารมีนำโชคลาภมาสู่ผู้ที่ครอบครองและมวลสาร ตาดำตาแดง นะครับฝัง ด้านหลังของพระขุนแผนผงกระดูกผีรุ่นแรกนะครับอันนี้พระอาจารย์ นะพระอาจารย์มหาต่อนะครับนะ ท่านสามารถจะติดตามตอนนี้ มีคลิป ที่สัมภาษณ์พระอาจารย์มหาต่อเตรียมไว้นะครับที่กำลังจะออกนะรายการทางช่อง เพจหนังสือพิมพ์ Kampeenews นะครับวันอาทิตย์ นะถ้าใครอยากจะรู้เรื่องราวของหิน เขี้ยวหนุมาน พระอาจารย์มหาต่อได้มาอธิบายความไว้นะครับแล้วก็มีการปลุกเสกหินเขี้ยวหนุมานนะครับหินนี้เนี่ยไปฝังอยู่ ในพระขุนแผนของหลวงพ่อพุธด้วยนอกจากหินเขี้ยวหนุมานแล้วยังมีนะเขาเรียกว่าตาดำตาแดงแต่ทั่วไปเนี่ยนะครับตอนสมัยเด็กๆเนี่ยผมก็หยิบมาเล่นเหมือนกันนะครับ เขาเรียกกันว่ามะกำตาหนูไม่รู้ว่าใครเคย นะใครเคยเห็นบ้างหรือไม่อย่างไรนะครับคนรุ่นเก่าน่าจะรู้จักกันดีแต่คนรุ่นใหม่ผมไม่แน่ใจว่ารู้จักเม็ดตะกำตาหนูหรือเปล่านะครับนะ เม็ดนี้เนี่ยสีดำสีแดงเนี่ยนะครับขึ้นอยู่ที่วัด โคกสวาย เป็นวัดเก่าแก่ของหลวงพ่อพุ่มนะครับ ก็ได้นำเอาตาแดงตาดำมาใส่ไว้ในวัตถุมงคลรุ่นนี้ด้วยเพื่อความเป็นสิริมงคลเพราะว่านะเกิดอยู่ในถิ่นของหลวงพ่อพุ่มนะมวลสารส่วนใหญ่นะครับมวลสารส่วนใหญ่ของพระขุนแผนรุ่นนี้เนี่ย จะเน้นหนักไปที่ ของหลวงพ่อพุ่มนะครับทั้ง นะพระสมเด็จนะพระเจ้าห้าพระองค์พระผงที่แตกหัก ชำรุดนำมาเป็นมวลสารในการจัดสร้างนะครับนะนอกจากนั้นเนี่ย ท่านคงรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ ครูบากิษณะ นะครูบากิษณะนี่ชาวต่างประเทศนะรู้จักท่านเป็นอย่างดีเลยนะวัตถุมงคลของท่าน นะดังมากในต่างประเทศแล้วก็เล่นหากันราคาสูงทีเดียวนะครับท่านเมตตาจารอักขระลงบน นะแผ่นจานเพื่อจะไปม้วนทำตะกรุดอันนี้เป็นตะกรุดทองคำนะครับที่จะไปม้วนใส่ในพระขุนแผนนะพระขุนแผนรุ่นนี้กระแสมาแรงมากนะครับ คุณแดงเอกคัมภีร์นะครับเจ้าของศูนย์พระเครื่องเอกคัมภีร์เนี่ย จอง พระขุนแผนนะครับถ้าเป็นรุ่นดังๆจะจองได้ดีแทบทุกรุ่นนะฮะ อย่างรุ่นนี้เนี่ยทะลุหลักพันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นะจองเปิดจองไปหลักพันองค์เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือความแรงของพระขุนแผนรุ่นนี้นะครับนะส่วนใหญ่เนี่ย ลูกค้าจะเป็นชาวต่างประเทศตอนนี้ชาวต่างประเทศนะครับนะ มีข้อจำกัดนะในการเดินทาง นะเขาไม่สามารถจะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยได้ สะดวกแบบเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็มาแล้วก็ไปหาเกจิอาจารย์รูปต่างๆที่เขาตั้งใจจะไปหาแล้วก็ไปบูชาวัตถุมงคลเอากลับไปนะแล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่ลูกค้าของเขาก็นะบูชาต่อแต่ตอนนี้เนี่ยเขาขยับตัวไม่ได้ นะมาไม่ได้เมื่อมาไม่ได้ช่องทางของเขาก็คือต้องสั่งฮะ ต้องสั่งนะต้องสั่งเขาก็จะดูแลทีเนี้ยฮะนะดูว่าจะสั่งรุ่นไหนอย่างไรนะรุ่นไหนมีกระแสรุ่นไหนมีข้อมูลรุ่นไหนมีความเคลื่อนไหวเขาก็จะสั่ง แล้วสั่งทางไหนก็ต้องสั่งทางศูนย์พระเครื่องที่ได้มาตรฐานนะครับ เราต้องยอมรับนะครับยุคปัจจุบันเนี่ย สื่อออนไลน์ ศูนย์พระเครื่องที่มาเปิดหรือใครที่มาเปิดนะครับเปิดจองเปิดขายวัตถุมงคลออนไลน์เนี่ย ก็มีทั้งตัวจริงแล้วก็ตัวปลอมแอบแฝงอยู่นั้นเวลาที่สั่งจองวัตถุมงคลนะครับโดยเฉพาะการสั่งจองเนี่ย นะไม่ง่ายนะครับถ้าบูชาเลยเนี่ยเราจะรู้นะบูชาเลยเนี่ยนะครับพอบูชากี่วันส่งเราจะรู้ว่าของมีอยู่แล้วแต่การสั่งจองเราไม่รู้เลยนะครับเพราะว่าต้องรอ นะรอของ เสร็จเรียบร้อยแล้วถึงจะจัดส่งแต่ว่าเงินนะการจองเนี่ยเงินต้องโอนเต็มจำนวนมาก่อนนะครับ นะการสั่งจองวัตถุมงคลเป็นอย่างนั้นเงินต้องโอนมาเต็มจำนวนก่อน แล้วพอโอนมาเสร็จเขาก็จะออกใบจองให้หรือบางที่เข้าใจกันก็แล้วแต่นะครับแต่เขาจะมีใบจองออกให้พอใบจองออกให้เขาก็จะกำหนดนะครับทางวัดจะกำหนดวันว่าจะเสกเมื่อไหร่นะแล้วก็มอบของที่จองได้เมื่อไหร่ แต่เดี๋ยวนี้มันมีปัญหาเรื่องการนะเรื่องของเวลาอะไรต่างๆนะครับเรื่องของโรคโควิดที่มีปัญหากันอยู่เนี่ย บางที่อาจจะต้องเลื่อนออกไปด้วยยังไม่ได้ นะไม่ได้ปลุกเสก แต่ถ้าเหตุการณ์ปกติเขาก็จะกำหนดวันนะครับว่าจะเสกได้เมื่อไหร่อย่างไรหลังจากเสกเสร็จเขาก็จะจัดส่งวัตถุมงคลมอบให้ฉะนั้นเนี่ยมันจะมีคนนะครับที่เป็นศูนย์พระ อ้างตัวว่าเป็นศูนย์พระ หรือคนที่ไม่ได้มีอาชีพทางนี้มาก่อนแต่ใช้วิธีการ เอารูปของคนอื่นแล้วก็ไปเปิดจอง ไอ้แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่ายอดลมนะครับยอดลมเนี่ยมีอยู่บ่อยๆที่ท่านจะเห็นนะครับยอดลมก็คือเอาไปเปิดจองแต่ไม่มียอด คือไม่สามารถจะติดต่อกับทางวัดได้ไม่สามารถจะติดต่อนะคนที่เขาส่งยอดได้ เมื่อติดต่อไม่ได้เนี่ยแล้วเอาไปเปิด นะหวังว่านะเดี๋ยวจะไปช้อนซื้อที่หลังหรือจะไปหามาให้ที่หลังอันนี้นะท่านต้องดูนะครับเพราะอันตรายบางทีเนี่ยเขาเปิดจองไปแล้วยอดมันเต็มเขาก็ไม่สามารถจะไปหายอดได้นะแล้วยอดจองเนี่ยผมจะบอกให้นะครับพระเนี่ยเขาสร้างจำนวนไม่เยอะถ้ายอดมันเต็มนะครับแล้วพอหลังจากนั้นเขาจะปรับนะปรับราคาขึ้นมาไอคนที่เป็นยอดลมเนี่ยเอาไปเปิดจองนะครับแล้วก็กะจะมาซื้อทีหลังแต่ปรากฏว่าเปิดจองไปราคาเขาปรับเนี่ยมันก็มาซื้อไม่ได้นะเมื่อมาซื้อหาซื้อไม่ได้มันก็ต้องเบี้ยวคุณอันเนี้ยเขาเรียกว่ายอดลมฉะนั้นเนี่ยท่านต้องดูว่าที่ไหนมียอดจริงที่ไหนมียอดลมแล้วเขาได้มาตรฐานหรือไม่อย่างไรต้องไล่ดูนะครับนะไล่ดูเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยออนไลน์ใครทำก็ได้นะฮะ ใครทำก็ได้ใครเปิดจองก็ได้ก็คือนำรูปนะนำภาพนำข้อความมาโพสต์ลงแล้วก็บอกว่ารับสั่งจองรุ่นนี้แต่ปรากฏว่ารับไปเนี่ยไม่มียอดให้ อันนี้อันตรายนะครับนะท่านอาจจะเสียเงินฟรีนะเช็คก่อนนะฮะนะเช็คก่อนว่าเขาได้ยอดมาไหมเขามียอดไหม คนที่เป็นศูนย์พระบางศูนย์ก็ไม่มียอดเหมือนกันนะครับนะไม่มียอดเหมือนกันก็ต้องเช็คแต่ที่อันตรายที่สุดคือคนที่ไม่ใช่ศูนย์พระ ไม่ใช่ศูนย์พระไม่มีอาชีพในการนะเปิดเช่าบูชาวัตถุมงคลเลยแต่มาเปิดสั่งจองตรงนี้ท่านต้องเช็คนะต้องเช็คให้ดีนะครับเพราะว่าท่านจองแล้วเนี่ยโอกาสไม่ได้พระสูงมากเลยเพราะเขาไม่ได้มีอาชีพทางนี้โดยตรง นั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของการสั่งจองนะครับนะบอกกล่าวกันนะเพราะช่วงนี้เนี่ยโอ้ยทุกอย่างเบี้ยวกันกระจัดกระจายเลยนะครับขนาดน้ำแมสปิดปากมันยังเบี้ยวอ่ะนะครับจ่ายเงินไปแล้วมันก็ไม่ส่งของเนี่ยอย่างนี้ก็ยังมีเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเรื่องพระเรื่องวัตถุมงคลท่านก็ต้องดูเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนมาเปิดเนี่ยมาเปิดแบบเนี้ยเยอะมากนะครับเพราะว่าใครทำก็ได้ไงนะเปิดเพจเปิดเฟซใครทำก็ได้แต่พอทำแล้วเนี่ยคุณมียอดหรือไม่อย่างไรแล้วความไว้วางใจมีหรือไม่ ผมถึงบอกว่าเวลาที่เราจะทำนะจะประกอบธุรกิจเนี่ย นะเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านแต่ถ้าถามผม ผมยังตอบว่าจำเป็น นะทำไมจำเป็นนะครับที่เราจะต้องมีหน้าร้าน จำเป็นอย่างมากเพราะว่าหน้าร้านคือความมาตรฐานของร้านเราครับถ้าเราไม่มีหน้าร้านเรามีแต่ออนไลน์นะไม่มีหน้าร้านที่จะคอยโพสต์บอกเขาว่าหน้าร้านอยู่ที่ไหนอย่างไรเวลาที่เขามาเขาก็อยากจะมาหานะอยากจะมาดูแต่เราไม่มีหน้าร้านให้เขาตรงนี้ฮะ มันขาดความเป็นมาตรฐานฉะนั้นเนี่ยท่านอาจจะต้องนะมีหน้าร้านอาจจะเปิดบ้านของท่านนะครับเป็น ร้านแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรหน้าร้านท่านลงจะได้รับความน่าเชื่อถือมากขึ้น แต่ถ้ามีร้านรวงอยู่ในห้างก็ไม่มีปัญหาแล้วครับท่านก็ถ่ายรูปหน้าร้านลงได้นั้น จะได้ความเชื่อมั่นมากขึ้นอันนี้จำเป็นนะครับนะหลายคนบอกว่าเปิดมาเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านเราโพสต์ขายโพสต์ขายโพสต์ขายก็ได้นะครับผมจะบอกให้ว่าวัตถุมงคลไม่ใช่สินค้าอย่างอื่นนะครับ นะไม่ใช่สินค้าอย่างอื่นที่ สามารถจะใครจะขายก็ได้ นะ อย่างน้อยนะครับคนขายต้องมีความรู้มีความสามารถในเรื่องของพระเครื่องด้วย ผู้หญิงก็ทำได้นะผู้หญิงเดี๋ยวนี้เก่งนะครับแล้วพระเครื่องเนี่ย ข้อสำคัญนะครับคุณเข้ามาใหม่ๆหรือเข้ามาเรียนรู้เนี่ย อาจจะต้องใช้เวลาในการศึกษาแต่คนเก่าเนี่ยที่เขาทำอยู่นะครับเวลาในการศึกษาเขามีเขาเรียกว่าชั่วโมงบินสูงแล้วนะอย่างคุณแดงเนี่ย20 กว่าปีนะชั่วโมงบินสูงรู้หมดนะครับว่าเกจิองค์นี้อยู่ที่ไหนองค์นั้นอยู่จังหวัดอะไรอันนี้จำเป็นฮะนะขั้นพื้นฐานของคนนะที่จะ จำหน่ายวัตถุมงคลสร้างใหม่เนี่ยท่านต้องรู้นะครับว่าเกจิเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้างจังหวัดไหนบ้างเวลานำวัตถุมงคลมาต้องตอบเขาได้ฮะเขาถามมาว่าเกจิรูปนี้อยู่ที่ไหนนะถ้าใบกินเมื่อไหร่เขาก็ ขาดความเชื่อมั่นคุณแหละนั้นต้องเรียนรู้ นะครับอย่างน้อยก็ต้องรู้ว่าพระองค์นี้พุทธคุณดีทางด้านไหนต้องตอบเขาได้ นะครับเนื้อนี้ เป็นเนื้ออย่างไรนะครับต้องมีข้อมูลในการตอบเขานะครับนี่คือสิ่งที่ต้องเรียนรู้ก่อนนะฉะนั้นเนี่ยคนที่เข้ามาทำอาชีพนี้จะต้องมีความพิเศษหน่อยฮะนะมีความพิเศษกว่าคนอื่นหน่อยนะครับความสามารถเฉพาะตัวนะครับนะความสามารถเฉพาะตัวต้องมีนะครับนะครับพูดถึงพระที่เปิดให้สั่งจองนะครับนะมาดูพระรุ่นนี้หน่อยนะครับนะรุ่นนี้เป็นพระที่ นะ สร้างไว้นะครับสร้างไว้หลายปีแล้วเหมือนกันนะครับหลายปีแล้วเหมือนกัน เนี่ยครับนะมาดูอันนี้หน่อยนะครับนะช่องการวางเนี่ยมันขาดไปนิดนึงนะครับนะแต่คงไม่เป็นไรนะครับดูพระผมไปด้วย <laughs> นะช่องการวางมันจะขาดไปนิดนึงนะครับนะดูพระผมไปนะ นี่นะครับเป็น นะครับ เหรียญหล่อนะครับท่านจะเห็นนะฮะเหรียญหล่อเจ้าสัวครับนะเหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับนะเจ้าสัวแล้วก็ตะกรุด ลูกสะกดนะครับรุ่นพรหมปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อเกิดนะนับเป็นครั้งแรกที่วัดเขาดินนะครับอยู่ชัยนาทเนี่ยมีการจัดสร้างสุดยอดวัตถุมงคลพิมพ์สวยพิธีเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะเหรียญท้าวมหาพรหม แล้วก็เหรียญหล่อเจ้าสัวตะกรุดลูกสะกดรุ่นพรหมปาฏิหาริย์หลวงพ่อเกิด นะครับพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของเมืองชัยนาท เนี่ยครับนะรุ่นนี้หลวงพ่อเกิดได้อธิษฐานจิตปลุกเสกเดียวและ วัตถุมงคลทั้งหมดได้นำเข้าพิธีพุทธาภิเษกที่วัดถ้ำตะเพียนทองจังหวัดลพบุรีเมื่อปี56นะครับปี56มาผ่านมาหลายปีแล้วนะครับนะโดยมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ทองดำวัดถ้ำตะเพียนทองหลวงพ่อสวัสดิ์ วัดโพเทพประสิทธิ์นะครับ เหรียญท้าวมหาพรหมรุ่นพรหมปฏิหารจัดสร้างขึ้นด้วยการนำรูปลักษณ์มงคลของท้าวมหาพรหมผู้สร้าง นะผู้สร้างโลกสร้างมนุษย์มาประดิษฐานบนเหรียญพิมพ์รูปไข่ ด้านหน้านูนด้านหลัง แอ่งนะครับเป็นท้องกระทะนะครับซึ่งลักษณะเนี่ยมีนะเป็นแอ่งที่มีความหมายกักเก็บสิ่งดีๆเงินทอง ยศถาบรรดาศักดิ์พร้อมอักขระ ยันสำเร็จเป็นการแก้ปีชง เสริมสิริมงคลและเสริมชะตาชีวิตให้กับผู้ที่บูชานะครับ เหรียญเจ้าสัวนี่นะครับเหรียญเจ้าสัวนะฮะนะท่านจะเห็นนะครับเหรียญเจ้าสัว รุ่นพรหมปาฏิหาริย์ นะทุกวันนี้เนี่ยเหรียญในลักษณะแบบนี้นะครับเกจิอาจารย์ทุกองค์ต้องมีฮะนะเหรียญเจ้าสัวเนี่ยนะเพราะว่า เป็นแบบที่ ดังมากๆจากหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมฮะ เซียนพระต่างนิยมเล่นหาสนนราคาแพงมากนะครับของหลวงปู่บุญเนี่ยเกจิรุ่นอื่นก็ได้มีนำรูปแบบเนี่ยไปทำเป็นวัตถุมงคลนะครับ นะเยอะเลยเหรียญเจ้าสัวนะเพราะว่านามเป็นมงคลบูชาแล้วมีโอกาสได้เป็นเจ้าสัวใครก็อยากจะหามาบูชาติดตัวนะครับเหรียญเจ้าสัวรุ่นนี้เป็นเหรียญหล่อ ห่วงเชื่อมหลังเรียบนะจานมือบ่งบอกถึงความร่ำรวยเป็นเศรษฐีของผู้ที่มีไว้ในครอบครองนะครับนะมาดูลูกสะกดนะเขาเรียกว่าตะกรุดลูกสะกดพรหมปฏิหาร จัดสร้างขึ้นแบบพิเศษนะครับทำด้วยไม้พยุงจานมือซึ่งไม้พยุงเนี่ยเป็นไม้มงคลนามที่ช่วยพยุงผู้ที่มีปัญหาให้ตั้งเนื้อตั้งตัวได้และยังมีพุทธคุณในตัวเอง นะครับ เป็นเครื่องรางที่ทำมาจากไม้พยุงนะเนี่ยเขาเรียกว่าของมงคลสิทธิ์มีฤทธิ์อยู่ในตัวไม่เสกก็ขลังนะครับนะไม้พยุงเนี่ยนะรุ่นนี้ผ่านการปลุกเสกนะยิ่งทวีความเข้มขลังนะครับ นะอันนี้นะครับพกเป็นพวงกุญแจได้นะครับห้อยคอก็ได้นะครับใส่กระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงไม่มีปัญหานะครับไม่มีเสื่อมนะครับผมย้ำอยู่เสมอนะครับนะเครื่องรางของขลังเนี่ยเปรียบเหมือนงูมีพิษนะครับจะอยู่ในสิ่งสกปรกหรืออะไรพิษก็ไม่หายนะครับก็เหมือนกับเครื่องรางของขลังนี่แหละลูกสะกดจะสะกดทุกสิ่งทุกอย่างพุทธคุณเด่นทางด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยโชคลาภค้าขายร่ำรวยนะครับผู้ใช้หรืออาราธนาพกพาติดตัวเนี่ยสัมผัสได้ด้วยตัวท่านเองมาแล้วนะครับนี่ครับนะวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับสร้างไว้ นะฮะสร้างไว้ตั้งแต่ปี56อ่ะ นะตั้งแต่ปี56นะครับ56ปีที่ผมออกมาจากหนังสือพิมพ์รายวันนะครับพอดีเลยนะครับปี56ฮะรุ่นนี้สร้างปี56แล้วผมก็โบกมืออำลาหนังสือพิมพ์รายวันนะครับนะที่อยู่มานะ16ปี16ปี แห่งความหลัง นะ16ปีฮะนะอยู่หนังสือพิมพ์รายวันมา16ปีเขียนเรื่องพระเครื่องนะผมเขียนเรื่องพระเครื่องเนี่ยนะครับนะสองหน้านะถ้าใครเคยอ่านนะครับหนังสือพิมพ์รายวันฉบับเนี้ยผมสองหน้าเนี่ย นะผมเขียนแทบทุกคอลัมน์ มีหลายๆคนถามนะครับบอกว่าเขียนเรื่องพระเนี่ยถามจริงๆเนี่ยเขียนกันกี่คนในหนังสือพิมพ์รายวันน่าจะใช้คนเยอะนะเพราะคอลัมน์เยอะมากเลยอ่ะนะครับโอ้ยคอลัมน์ต่างๆเยอะมากเลย นะเขียนแล้วเขียนทุกวันด้วย บอกผมเขียนคนเดียวเนี่ยนะฮะ นะมีคนช่วยอยู่สองสามนะมีคนช่วยอยู่นะสองสามคนแต่เขียนส่วนใหญ่ก็เขียนคนเดียวนี่แหละนะครับก็นะเอาข้อมูลมานะมาเขียนมาเขียนมาเขียนนะครับก็เขียน นะครับหลายเรื่องหลายราวนะโดยเฉพาะความเคลื่อนไหวแวดวงวัตถุมงคลนะครับต้องขยันนะฮะต้องขยันหน่อยนะครับหลังจากโบกมืออำลามาแล้วเนี่ยผมก็มาเปิดหนังสือพิมพ์ Kampeenews ฮะ นะมาทำหนังสือพิมพ์ Kampeenews แล้วตอนนี้ออนไลน์ นะออนไลน์เนี่ยเราเปิดมาตั้งแต่ปี56นะ YouTube ก่อนฮะนะเปิด YouTube มาก่อนแล้วก็มาเปิดเพจ นะฮะเปิดเพจแล้วก็เปิดเว็บไซต์ ตอนนี้ทำหลายอย่างสำหรับเครือ Kampeenews แต่ว่า นะแสงสว่างยังเห็นลำไรลำไรที่ปลายอุโมงค์นะครับแต่เชื่อว่า ต่อไปเนี่ย อาจจะสว่างไสวด้วยแสงอาทิตย์ นะ <laughs> นะมานะครับมาดู วัตถุมงคลที่อยากจะแนะนำกันหน่อยนะครับแนะนำเป็นวัตถุมงคลที่ นะเป็นของนะของเก่าอ่ะแต่ไม่เก่ามากอ่ะนะครับเล่นได้หลักร้อยอย่างเงี้ยนะหลักร้อยเราหาได้แล้วเอามาดูเอามาพินิจพิจารณาสนุกเหมือนกันนะครับถ้าเขาบอกเนี่ยคนที่ชอบส่องพระเล่นพระเนี่ยมันจะมีความสุข นะไปถามเนี่ยวันก่อนเนี่ยคุณหม่ำเนี่ยคุณหม่ำจกมกเนี่ยได้สัมภาษณ์นะสัมภาษณ์คุณพยับคำพันธ์เนี่ยนะพี่ยับเนี่ย นะคุณพยับคำพันธ์เนี่ยนะครับทำหลายอย่างมากผมเคยสัมภาษณ์นะพี่ยับหลายครั้งหลายหนนะครับ ได้คุยกับท่านอันเนี้ยเขาเรียกว่ากูรูนะกูรูทางพระเครื่องจริงๆไม่ใช่หลายๆท่านนะครับที่เรียกว่ากูรู้กูรู้เนี่ยนะรู้ไปซะทุกอย่างเนี่ยแต่ว่าไม่มีประสบการณ์ไม่มีอะไรเลยกูรู้อย่างเดียวเลยนะครับแต่อันเนี้ยเขากูรูจริงๆคือเขารู้จริงๆนะเขามาตั้งแต่นะตั้งแต่ทำอาชีพนะครับพี่ยับเนี่ยเข็นผักในตลาดมาก่อนนะ นะเข็นผักในตลาดแล้วทำทุกอาชีพปัจจุบันเป็นหลายอาชีพเลยนะนอกจากเป็นเซียนพระชื่อดังเป็นนักแต่งเพลงนะแต่งเพลงดังให้แอดคาราบาวแต่งเพลงนะหลวงพ่อคูณนะฮะ นะแต่งเพลงให้สีเผือกคนด่านเกวียนปัจจุบันมีนะมีค่ายเพลงเป็นของตัวท่านเองเนี่ยนะครับ นะเป็นนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยอันเนี้ยเก่งตัวจริงเสียงจริง พี่ยับเนี่ยเขาเก่งนะครับคุณพยับคำพันธ์เก่งเรื่องเด่นๆก็คือพระปิดตาพระปิดตาเนี่ยเอาเข้าจริงๆหาคนเก่งยากนะ หาคนเก่งเรื่องพระปิดตานี่ยากเต็มทนเพราะว่าพระปิดตานี่เยอะมาก เยอะจริงๆนะตั้งแต่รุ่นเก่าๆแล้วก็ทำพระปิดตามาเยอะมากนั้นถ้าคนเก่งไม่จริงรู้ไม่จริงหลงครับนะเพราะว่าพระปิดตาเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาบางทีทำเนี่ยนะทำไม่มีแบบนี้นะครับไม่มีโค้ดไม่มี number นะครับต้องใช้อาศัยดูตำหนิพิมพ์ทรงรู้ดูเนื้อหาอย่างเดียวเลยนะครับคุณพยับเนี่ยเก่งเรื่องนะพระปิดตา แล้วที่ชำนาญมากๆก็คือเครื่องรางของขลัง เครื่องรางเนี่ยก็ดูยากอีกครับนะเพราะเครื่องรางเนี่ยทำกันมาเยอะแยะมากมายชี้ขาดลำบากแต่คุณพยับสามารถจะ ทำได้ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่านะวันก่อนเนี่ยคุณหม่ำเนี่ยสัมภาษณ์ คุณพยับคำพันธ์แล้วคุณหม่ำก็บอกว่าการส่องพระเนี่ยมันมีความสุขนะคุณหม่ำก็ส่องพระนะครับแล้วคุณหม่ำเนี่ยเก็บ นะเก็บสายตรงอย่างเดียวเลยนะครับตอนนี้เยอะมากคือหลวงพ่อคูณฮะ คุณหม่ำจกมกเก็บหลวงพ่อคูณมากนี่ฮะ เขาบอกว่าชอบแบบไหนเก็บแบบนั้นแล้วต่อไปในอนาคตเนี่ยคุณเป็นสายตรงแน่นอนฮะนะอย่างคุณหม่ำเนี่ยนะครับเขามีอาชีพอะไรของเขาแล้วเนี่ยนะครับแต่ต่อไปเขาจะเป็นสายตรงของหลวงพ่อคูณเพราะเขาเก็บนะเก็บหลายรุ่นทีเดียวนะครับนะมาดูนะครับมาดูที่พระนะเบาๆที่จะแนะนำนะครับนะแนะนำให้สะสมกันเนี่ยอย่างเนี้ยฮะ นะอย่างเนี้ย นะครับ มาดูอันนี้ก่อนนะครับพระสมเด็จนะนี่เขาเรียกว่าสมเด็จพิมพ์คะแนนนะเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับเนื้อนี้เนี่ยเป็นเนื้อที่ตกแตกนะครับนะตกแตก นะครับเนี่ย พระแบบนี้เขาเรียกว่านะครับเล็กดีรสโตฮะนะก็คือองค์เล็กแต่ว่าพุทธคุณเนี่ยโอ้โหนะเป็นเนื้อที่ทำยากนะครับสภาพพระเนี่ยนะจะแบบสวยๆกิ๊บๆก็คงจะยากใจท่านจะเห็นนะจะมีรอยพุนของเนื้อพระบ้างนะครับเนี่ยฮะ นะมีรอยพุนมีอะไรเนี่ยเกจินั้น รุ่นเก่านิยมจัดสร้างแต่รุ่นใหม่เนี่ยยากแล้วเพราะว่าหา หาสถานที่ในการทำเนี่ยยากอันนี้เป็นแบบหลังเรียบนะหลังเรียบ นะเป็นพระสมเด็จพิมพ์คะแนนหลังเรียบ นะครับอันนี้ก็สวยนะครับนะมาอีกองค์ด้านบนนะด้านบนนะท่านเห็นเนี่ยหน้าหนุ่มทีเดียว นะหน้าหนุ่มมากเลยอันนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อชำนาญนะ วัดนะวัดบางกุดีทองตอนที่ท่านดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดบางกุดีทองนะครับเหรียญเนี้ยอยู่ที่ปทุมสร้างเมื่อปี 2547นะหลวงพ่อชำนาญสร้างเป็นที่ระลึกงานกวนเข้าทิพย์นะปัจจุบันท่านเป็นเจ้าวาดวัดชินวรารามนะอยู่ที่ปทุมธานีอันนี้จะเรียกว่าเหรียญหน้าหนุ่มก็ได้นะหน้าหนุ่มเลยเหมือนสามเณรเลยอะนะครับเหรียญนี้ราคายังไม่สูงฮะนะหาได้อีกองค์หนึ่งเนี่ยเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ท่อนพระคณาจารย์ชื่อดังของวัดศรีอภัยวันอยู่ที่จังหวัดเลยเป็นพิมพ์เตารีดหลังโรยพลอยสวยสมบูรณ์รุ่นนี้สร้างแจกงานกฐินเมื่อปี 2552 นะครับนะก็หลวงปู่ท่อนเนี่ยท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับเป็นสายพระป่าวิปัสสนากรรมฐานนะครับวัตถุมงคลของท่านเนี่ยนะก็ได้รับความนิยมในบรรดาลูกศิษย์ลูกหานะครับนะมีพุทธคุณทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยโชคลาภเมตตามหานิยมเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับเนี่ยใครมีนะผมเอามาให้ดูเพื่อว่าท่านไปเห็นที่ไหนเนี่ย ท่านก็สามารถจะนะฮะเอา มาดูได้เพราะอาจจะได้ถูกๆอย่างเงี้ยแล้วพระดีราคาถูกนะบางทีนะรายละเอียดเนี่ยอาจจะไม่เห็นนะ